ทำไมคนมีรายได้น้อยต้องมีประกันโรคร้ายแรงก่อนค่ะ ต้องบอกว่าจากสถิติเลยนะคะ ปัจจุบันค่ะโรคร้ายที่เจอง่ายที่สุดในตลาดก็คือโรคมะเร็งค่ะ ไม่แน่ใจค่ะ คนรอบตัวของเรามีใครบ้างตรวจพบเป็นมะเร็งบ้างคะก็ลองถามกันดูนะคะ และที่สำคัญค่ะ โรคร้ายสามารถหายได้ค่ะ แต่ต้องมีเงินในการรักษา ที่สำคัญกว่านั้นค่ะ เบี้ยประกันของโรคร้ายแรงค่ะ ถูกมากๆค่ะ วันนี้นะคะ วงเงินโรคร้ายแรงเป็นค่าชดเชยเงินก้อน 1 ล้านบาทนะคะ เบี้ยประกันอาจจะแค่ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อปี 3,000 ต่อปีนะคะ เดือนละ 300 วันละ 10 บาทนะคะ ถูกกว่ากาแฟที่เรากินนะคะ น้ำอัดลมที่เราดื่ม ถูกกว่าข้าวที่เราทานค่ะ แต่ว่าเงิน 10 บาทตรงนี้นะคะ จะเทิร์นกลับไปค่ะ ในวันที่เราเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายแรง เป็นเงินก้อนให้กับเราเลยนะคะ โรคร้ายแรงอาจพรากสุขภาพของเราไปค่ะ แต่ไม่สามารถพรากกำลังใจของเราได้ วันนี้ถ้าเรามีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งเราจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตและเดินต่อไปได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เบี้ยถูกคุ้มครองสูงมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์สำหรับคนที่มีคำถามได้เลยค่ะ